สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
WatchwhyChannel
วันนี้นะคะกลับมาอีกครั้งนะคะกับการ
ค่ะ
reaction ใช่ไหมคะ
ไม่เข้าไม่เข้าช่วงเหรอ
อ๋อ ช่วงไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ก็พูดไปเลยสิคะ
อย่าพูดออกไปเลยสิคะ
วันนี้จะมาทำอะไรคะ
ถูกต้อง วันนี้ก็คือน้องๆ INTO one ก็ปล่อยเอ็ม
ปล่อย เอ็ม
วี ใหม่ออกมาอีกแล้ว
ชื่อว่า
Into Storm
ไม่ใช่
The Storm Center ไม่ใช่หรอ
ใช่
ใช่ปะ
The Storm Center
Into Storm ไปเลยสิคะ
ก็คือ Into
Into the
Into One
The Strong
The Storm Center
อ่า
อะไรอะเมื่อกี้
ชอบมาก
Into Storm ไปเลยสิคะ
ชอบมาก
รวบคำไปเลยสิคะ
อย่าลืมตามไปดู react เต็มได้ใน Facebook นะคะทุก
จริงซี
ใช่
จีจึ้งอยู่
คน
ค่ะ
นะโอ้โหแบบ
หูเอาไปที่ ซี จี ก่อน
เออ
ซี จี
ซี จี ไม่ไหวนะซี
รู้เลยว่าแบบ
จีดีนะ
ทุกคน
เต็ม
ฉากเขียว
feel แบบ
มาก
ฉากเขียวเยอะมาก
แฮร์รี่พอตเตอร์กับเพอร์ซี่แจ็คสันผสม
ใช
เออ
กันอะ
่ แล้วก็
เออ
feel จะนั่งรถไฟแล้วก็เจอเจอเทพเจ้าแห่งสายฟ้าแบบมีทอด้วยอะไรด้วยแบบตีกันิไปหมดแบบ
แบบ อืม จร ง มี a train ไอ้นี่ด้วย
เออ
Murder on a Train นั่น
เอ
จริง
ด้วย
เออ
อ
แบบ
เขาไปสุดในทุกทางอยู่นะ
เขาไปสุดในทุก
สุดอยู่นะ
จริง
ทาง
แล้วว่าเขาดูรำดีนะแล้ว
สุดอยู่นะ
ผูกเรื่อง
จริง
ว่าเขา
เก่ง
เขาเขาความมันมันดูเป็นเทคโนโลยีเทคโนโลยีนิดนึงมีความไซไฟ
จริง ระระหว่างที่เต้นอยู่บนน้ำอ่ะที่มีน้ำทะลักเข้ามาข้างหลังอ่ะ
ชอบมาก
ใน
โอ้โหนี่ก็ว้าว
แบบโอ้
เออน้ำจริงไหมน่าจะน้ำจริงเนาะน้ำ
ซ่าน้ำจริง
เขาเขา
จริงแหละ
น้ำ
ทำแบบ
เปียกไปหมดเลยอ่ะ
จริง เปียกจริง
เจ๋งมากเลย
เปียกจริงขับเปียกหนึ่งแต่ว่ายอมเพราะว่า
ว้าวว้าวว้าว
ยอม
สวย
แตกแตนมาก
สวย
แตกแตนมาก
ถ้าเต้นดีนะถ้าเต้นสนุก
ทุกคน
ทุกคนยังเต้นแข็งแรง
อะไรเงี้ย
ถ้า
ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าปวดหัว
เฮ้ยซื้อมากแล้วแล้วเล็กอะ
แล้วเล็กทำดีอันเนี้ย
เออเออใช่ใช่
inner
inner เขาแน่นมากเลยอ่ะ
inner น้องดีแบบมาก
เฮ้ยอันนี้ชื่นชมมากคือแบบปังมากกับท่าปวดหัวเนี้ย
Storm ก็ Storm นะ
แต่เราว่า
เออ
ยอมนะ
กราฟิกดีนะกราฟิกคือเกินเกินคาดมากตอนแรก
ดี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 
อืม
คิดว่าจะ เอ็ม วีแบบเพราะอย่างตอนตอนอันล่าสุดที่เป็น
เนาะ
Asian อ่ะก็จะมีความแบบ
ครับครับ
เออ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 
สดใส คิดว่าอันนี้จะออกมาสดใสหรือเปล่านี่ไม่ได้ดู spoil ไม่ได้ตามไม่ได้ตาม spoil ไม่ได้ดูอะไรเลยเนี่ยเนี้ยก็เลยแบบว่า
อืมอืมอืม ว้าวอยู่
เอ๊ะเพราะว่าเห็นแค่โปสเตอร์ที่ส่งไปให้ว่าอุ้ยดีจังเลยอย่างเงี้ยขนาด
อืม
อืม
แล้วก็มาดูอันนี้เลยแล้วแบบ
หล่อมาก
เออว้าวนะแล้วแบบกราฟิกก็คือไม่ลอย
ไม่ไม่เลย
ไม่น้อยเนียนกรุ๊ป
เนียนกรูปอยู่
เรารู้สึกว่าได้เลย
เลย
จริง
ดีดีเลยอ่ะ
เออได้อยู่
การตัดต่อดีขึ้นนะหมายถึงแบบจากเพลงนู้นมันค่อนข้างจะสับเร็วมาก
สับเร็วสุด
เนาะใช่ใช่
อัน
ตัดตัด
ใช่
นี้อันนี้มีซีนให้เราแบบ
ตัดตัดตัด
ให้แต่ละให้ดูแต่ละ
ทุกคน
ซีนให้ได้กรีด
คนนะ
ก็จดจำได้อย่างแบบเอ้ยมีกะเสยไปนั้นโหกู
เมนตัวเองกันบ้าง
โอ้เนาะ
กูแบบว้าว
มึงกูชอบมิกะใส่สกามมากเป็นมิกะมาก
เป็นมิกะมาก
ใช่เขาเขาเลือก
เป็นมิกะจริง
เป็นเขาคนเดียวนะที่เหมาะหมายถึง
ดี ใช่เขาคน
ใช่
ๆใช่แบบใส่
เดียว
เนาะ
กับเสื้อกล้าม
สกามแล้วเสื้อกล้าม skinhead อะมึงมึงไม่ไหวแซว
มึงกาลสี กาลสีเมืองนอกก็แค่นี้
แต่ว่า
จริงก็ใส่เสื้อกล้ามไปเลยสิคะอย่างเงี้ย
เนาะ
แต่ว่าแบบทรงผมมิกะกับการใส่สูทโคตรดีเลยนะ
โอ้โห
เออ
ใช่ใช่
มึง
ช็อ
สุด
ซีนนั่นน่ะ
ตนั้นอะ หล่อแบบ
ก็หลอกไปเลยสิคะเข้าใจไหม
เออคือหล่อหล่อมาก
ขนลุก
จริง
แล้วกล้องค่อยๆแบบจับเขาแล้วแบบ
มาก
แล้ว
จริง
นะ
จริง
แต่ชอบที่เขา close
เงาอะ silhouette นั้นอะ
close แบบ super close เลยนะแบบตรงเนี้ย
อืม
แบบพี่เคยจับปาก
จับปาก
ใช่ใช
เลยอะ
จับดีมากซีนนั้นอะซีนที่อ้อม
่
ซีนนั้นดีงั้นงั้นงั้นไปที่เคอร์พี่เคอร์เลยละกัน
บอกเป็นแบบซีน เออ
เออ
ข้ามพูดข้ามไปเลยนะคะทุกคน
อืม
ดีมากเราว่าลุคพี่เคอร์ดีมากอันเนี้ยโดดแบบโดดโดดเด้ง
อืม
อืม
มากๆแบบ เออชอบด้วยความที่เขาเป็นคนที่
อืม
body แต่งอะไรก็ได้ด้วยเนาะมันเลยเออ่แล้วแล้วแล้วก็เป็นเป็นอีกคนหนึ่งที่งานสายตาค่อนข้างที่จะดีอ่ะ
ใช โอ้ยฟ้าผ่าอืม
มันก็เลยรู้สึกว่าเออ
อืม
อืม
เขามาในซีนไหนเราก็ดึงตาเราได้เสมอ
จดน่าจดจำไปทุกซีน
กับอีกคนหนึ่งที่ให้เลยคือพี่ป๋อ
โอ้
อืม
โอ้ยบทหยดดีมาก
โหพี่ป๋อ
พอหยวนไม่
บท
คือพี่ป๋อ
ไหว
ผมสีนี้
เด่น
ตั้งแต่ในรถไฟแล้วก่อนอะ
ดีอ่ะ
จริง
ทุกคนพี่ป๋ออะ
จริง
ทรงผมหล่อมาก
ไม่รู้ว่ามันดึงสายตามากอะ
เด่นมากเลยนะกับอันเนี้ย
สีผมด้วย
เพราะ
หล่อ
สี
ไหม
ด้วย
ผมม
มาก
ความสีผมด้วย
าก
ดูดิ
คือ
ดูดิ
หล่อแบบ
ทุกคน
แล้วแล้วเขาทำ
อันนี้หล่อไหม
inner hair เป็นสีดำ
อืม
ใช่คือตอนแรกไม่คิดว่านึกนึกว่าเป็นสีเดียว
เออใช่
สีเดียว
แล้วเพิ่ง
อืม
ใช่ไหม
มาจับจับแค่เป็น inner ตกใจเลยเนาะ
อันสุดท้ายเออ inner hair เป็นสีดำแล้วแบบ
หล่อ
แบบเท่มาก
หล่อมาก
ดีจังเลยอ่ะ
เหมาะกับ
แคน
ดีมาก
เขามาก
มากแล้วเขามีความเป็นแบบ look มันเหมาะกับเรื่องราวยังไงก็ไม่
ดูแบบพี่ชายอ่ะ
เออบอกไม่ถูกอ่ะมันดูเข้า
ดูเป็นตัวดำเนินเรื่อง
เป็น The Witcher ฉันว่าเขาดูเป็น The Witcher
อืมดูดูดูคนมีพลังอะไร
เนาะ
ใช
เงี้ย
ดูแบบอืมมา
่
อีกคนนึงก็คือแพทริก
น่ารักมาก
โอ้โห
โอ้
ชุดแพทริกแบบ
สะดุดตาตั้งแต่ชุดแดงอ่ะ
โอ้ my god oh my god
เพชร มึงอยากใส่อ่ะ
ชุดสีโดดมาคนเดียวเลยนะแบบ
อยากใส่อ่ะที่เป็นเชิ้ตแล้วเป็นผูกโบอย่างเงี้ย
สีแดงแล้วมีโบ
จริง
มึงคิดสภาพมึงใส่ไปทำงานอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ทุกคน carry อยู่นะ
จริง
อืม
ไม่เป็นไรเราไม่แคร์เรา
กางเกงขาม้าด้วยนะ
เราต้องใส่เดี๋ยวกูไปหาก่อนซื้อสองตัวเพราะให้อีเตอร์ไปใส่ไปทำงาน
ใส่เป็นเพื่อนกันเหรอ
ใส่ไปตอนสอน
ให้กูให้กูได้ไปโรงเรียนก่อนไว้ พวกนั้นยังสอนออนไลน์อยู่บ้านอยู่เลย
มึงก็ใส่ออนไลน์ไงเถอะสวัสดีหอนักเรียนอย่างเงี้ย
เออ ได้
สวย
เออปานามาหนึ่ง
ได้
เออปานามา
จุดแดงสองเงี้
ได
หนึ่ง้
ยเออ
ได้ได้
ได
ไว้หนวด้สาม
ได
เอ
้
อ
แหม
จริง
กล้าจะว่าคนอื่นด่วนมึงอ่ะ
ช่วงนี้ขี้เกียจ
เออ
เออจริงแพทดีม
น้องพาดีน้องพาดี
หล่อ
าก
จริง
มาก
ถือว่าเป็นเป็นคน character ชัดเนาะมันมันก็เลยแบบโดดออกมาเลย
ใช่
แล้วเป็นทอพอเป็นซีนที่เป็นเสือชุดกาลาสีอะจะเปิดประตูอะ
โอ้ยจริง
น่ารักมากน่ารักมาก
เขาช่างจะเลือกชุดกีฬาสีให้ได้ถูกเหมาะมาก
ชุดกะลาสี
กาลาสี
ชุดกีฬาสี
ชุดกาลาสี
ชุดกีฬาสีอะไร
ชุดกีฬาสีชุดกะลาสี
ราชโยธาเหรอ รักษาเหรออะไร
ชุดกะลาสีค่ะทุกคน
เพื่อนถึงเวลานอนแล้วหรือเปล่าหรือยังไง
ใช
เออ
ก็กีฬาสีไปเลยสิคะ
่
เออ
เซเลอร์ละกัน
เอ
เซลเลอร์ใช
เออ นี่แต่ว่าชุด
อเนาะ
่
นั้นนะคือทุกคนน่ารักแบบ
จริง
เนาะ
มีความน่ารักอ่ะใช
น่ารักจุ้มจุ้มมุจุ้ม่มุ
แต่ก็คือเต้นแข็งแรงนะ
เดี๋ยวให้ถาม ถามคนเองว่า เอ เค เป็นยังไงบ้าง
เอเค
ไม่ไหวมากชอบนะเขา
ความแรปแซบเนาะเขาแรปแซบมาก
โอ๊ยไม่ไหว
อีโดนหยิกแบบหยิกกูแบบ แบบเนื้อเนื้อจะหลุดอะตอนฉาก
โอ้
เอเคแรปอะ
ยโอ้ยน่ารักมากอะเนี่ยโอ้ยไม่ไหว
จริง
เขาหลงเขาหลงช่วงนี้เขาอ่านฟิตอยู่ไง
ฮัลโหล
ใช่ ชอบมาก
เออแต่เอ เค เอ เค ดีเนาะ
เฮดี
ด
ดี
มีความเท่
ี
ทุกคนมีเสน่ห์
มาก
แล้ว
อะเป็น
หน้าเก๋อ่ะ
ผม แล้วผมขับมากสีดำ
ใช่หน้าเก๋จะบอกโอ้เป็นคนชอบคนหน้าเก๋
อืม
คือคือเป็นคนที่ไม่มีความกรอบหน้าชัดแต่ว่าหน้าเก๋
ใช่มันมันโดยรวมแล้วมันแบบ
งงปะส่วนใหญ่คนที่คำพูดว่าหน้าเก๋อะส่วนใหญ่ทุกคนจะโอโนคติของคนหน้าเก๋จะเป็นคนที่จะต้องแบบหน้าชัดกรอบชัดทุกอย่างแต่
อืม
เอ เค เป็นคนที่หน้าหน้าเก๋ตรงที่แบบมันดูมนไปหมดแต่มันดูเข้ากับน้องอะ
โดยรวมแล้วมันดึงสายต
มีเสน่ห์
เออดูส
า
ไงแบบน้องแม่นแบบมีเสน่ห์
มรูปแล้วแบบดูเข้าแล้วน้องพอพอน้อง แรปปุ๊บอะมันกลายเป็นแบบเหมือนเปิดไฟอะแบบ
จริง
สว่างจ้า
โอ๊ย
มันเป็นมันเป็นท่อนของเขาเนาะมัน
ใช
อย่างเงี้
มันมันแบ่
ใช่เข้า
ย
บเหมือนสปอตไลท์ไปจับเขา
ปากอ่ะ
อืม
เลยอะ
จริงดีมาก
ขอไปที่ญี่ปุ่นสองคน
ใช่ญี่ปุ่นสองค
ได้
โห
ริกิซันตะ
น
ท่าเต้นอะ
ผมดำไม่ไหวนะ
ทุกคน
เราเอาเรกิก่อนละกันเรกิคือดี
ความ ริกิดีมาก
ช็อตที่เดินเหมือนในเขาวงกตหรืออะไรสักอย่าง
ใช่ใช่
ดีมาก
ที่ไอ้กรอบๆนั้นน่ะ
ที่เอากุญแจใช่ไหมใช่ชอบ
อื ม
เรกิดีเรกิผมดำและเท
เล่นหูเล่นตาแพรวๆมาก
่ แล้วน้องเป็นคนญี่ปุ่นที่แบบตาสวยอะ
ใช่ใช่ตาหวานใช่
หวาน
จะหยุดมอง
ไหม
ตาหวาน
ตาไม่ได้ถ้าน้องไม่ยิ้มจะต้องมองตาพอมองตาพอน้องยิ้มปุ๊บจะกลายเป็นมองปากอะคือน้องเป็นคนหน้า
ๆใช่ใช่ใช่
อ่ายิ้มทั้งหน้าปะ
หน้าหน้าน้องเป็นคนที่ค้นหาแบบได้แบบต้องต้องมองแบบอะไร
อืม
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ยมีอะไรให้หน้ามองตลอดอะไรเงี้ย
จริงจริงจริงคิดออก
อืม
เสมออย่างซานตาเนี่ยก็แบบ
จริง
โห costume เขาดีมากชุดสุด
ซานตะเต้น
ด
ยาวอ่ะ
แข็งีแรงชนิดที่แบบ
ได้ได้แบบ
เด้งออกมาเลยอะทุกคนแบบ
คือแบบเป็นอาจารย์
ใส่เต็มเต็มลายเออ
แบบ ก็เต้นไปเลยสิคะ
เออก็เต้นไปเลยสิคะอย่างเงี้ยริกิซานตาคือก็เต้นไปเลยสิคะอย่างเงี้ยเออ
แล้วมันดึงตาเราจริงๆนะเวลาเวลาสาวคน
แข็งแรงอ่ะมันหนักแน่น
center อะ
ใช่
อืม
มันแบบ
ใช่มันดึงตามากเลย
จริง
มันแบบโหคือคือแข็งแรงมากคือเป็นวงที่แบบแข็งแรงอะแล้วแล้วเวลาเขาหมุนเขาทานเขา
เป็นแบบ
transfer กันแบบหมุนหมุนหมุนไป
โหแบบแล้วแบบแขนเขินแบบระเบียบ
แข็งแรงโอ้มันดึงตาเราให้ตามเขาไปอย่างนี้เลย
จริง
ดีมากดีมากแบบ
เออ พูดถึงนายเนาะเอานายหน่อย
น้อง
นายนาย
ละกันนายแล้วกันนายแบบนายดีมาก
เราชอบนายชุดเชิ้ตขาวแล้วก็ใส่แบบ
อืม
อ่
นั่นแหละ
ใส่
อันเนี้ย
า
เครื่อง
เรารู้สึกว่า
อ๋อ
ใส่เครื่อง
ช็อตนั้นแล้วก็บวกกับทรงผมเรารู้สึกเขาคล้ายแบบเหยาเชินมากเลยอะ
เป็นเครื่องเหมือน
อืม
เออ
อ๋อ
เหมือนเหยาเชินแบบ
เหมือน ชุดนี้เป็นเสื้อเชิ้ตแล้วก็เป็นเหมือนอานมาของ
ใช่
เหมือนใช
ปาด้า
แล้วเท่
อ่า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 
่
มากทุก
อ่าอ่า
เออดี
คน
น้องเบอร์ห้าน้องเบอร์ห้าทั้งคู่ด้วย
เหมือนกันด้วยเออ
ใช่
น้องเท่น้องน้อง
เท่มาก
จริงเท่มาก
ปกติน้องจะเป็นลุคหวานๆน่ารั
เออดูดูน่ารักดูเป็น
แล้วชอบ
ก
จุ้ม
เสียงในของเพลงนี้มากเลยแล้วรู้สึกว่าเสียงน่ะเสียง
อ๋อใช่ใช่เสียง
โทนต่ำเนาะ
เสียงนายโดดเด่นมาก
อืม
อืม
สำหรับ
อืม
จริงจริงจริง
สำหรับเพลงนี้
คือปกติน้องนายเป็นตั้งแต่ตอนโชว์บน stage ละ
อืม
ทุกทุกโชว์เลยเราจำเสียงน้องได้คือมาแบบเสียงน้องมันมีอะไรบางอย่างจริงนะ
อืม เหมือนที่ทุกคนสามารถจับได้ว่าแบบ
เออ
นายเป็นคนพูด
นายเนี่ยเลย
นายเป็นคนพูดอะเออจริงจริงจริงทุกคน
เออ
มันเออเสียงด้วยการออกเสียงหรืออะไรสักอย่างเนาะแต่ไม่ได้
มันมีอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาอะไรเงี้ย
จริง
ออกเสียงไม่ดีหรืออะไรคือดีนะมันมันโดดเด่นก็เลย
เออ
ทำให้เราจำได้
จำได้
อืมเป็นยังไง
ใช่
ใช่
กับเจ้าหลินโมบ้าง
หลิน
โอ๊ย
โอ้ยลินโม
โม่ น้องหลินโม่คือแบบว่า
เห็นมั้ย สลัดความน่ารักของกูออกไปเลย
หลินโม่อันนี้เท่มาก
ใช่ใช่เท่
จริง
เท่มาก
เท่
เราว่าน้องแบบเขาเรียกว่าอะไรมัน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 มีจุดที่ไม่ค่อยเป็นเขาแต่เขาพยายามอะ
อ่า
อืมอืม
เพราะว่าด้วยความที่ปกติน้องเป็นคนแบบ energy บวกม
ใช
ใช่สด
าก
เป็
่
ใสแบบ
นสดใส
สดใสแต่พอิเพลงมัน
ร่าเร ง
จริง
บังคับให้เขาต้องเคร่งขรึม
เออเออ
ใช่ใช่แบบ
เขาก็ทำได้ดีน
เออเออ
จริง
ะ
อืม
เออมันมันมันก็แข็งแรงไม่ไม่ได้ติดอะไร
ดีเลยชอบเลย
ฉันชอบหลินโม่ชุดกีฬาสีมาก
เลยอะ
กาลาสี
กาลาสี
เออ
อ๋อ
ขอร้อง
<laughs> กาลาสี
เล่นมุกเล่นมุก
เมื่อ
เย้ย
มึงอ่านจริงอันเนี้ยเพิ่งสังเกตตอนแรกอะคิดว่าหลินโม่น่าจะคนเดียวก็คนเดียวจริงๆด้วยเป็นคนที่ใส่ชุดลายทางคนเดียว
อืม
อ่า
ในในในเนี้ยทั้งหมดอะ
คือแต่ละคนดูไม่เหมือน
จะมี detail
character
กัน
แตกต่างกัน
character เหมือนแบบโทนหลินโม่จะได้แบกเป็นชุดที่แบบว่าชุดสีแปลกคนอื่นแล้วว่าหลินโม่ทำได้ดีแล้ว
อืม
อืม
ว่าแบบหลินโม่
มันมีสิ่งที่จับน้องเข้าไปเรา
มันมีความแบบ
ใช
เราเอ้ยดีเลยอันนั้น
เอ่อดีมาก
ใช
ดี
แล้วซีนเนี้ยที่เราชอบ
่
อันนั้นดีอันนั้น
มากเนี่ย
เนี่ย
ดีอันนั้นดี
เนี่ยดีมาก เราชอบมากเลยเลยว่าหลินโม่ใส่ชุดนี้แล้วเหมาะคิดถึงคิดถึงแบบพวกการ์ตูนลูฟี่อ่ะ
ดีดีดีงาม
อ่
อืม
เออแบบ
จริงแบบ
า
คือมีจะ
โจ ก็โจรสลัดสิจ้า
โจรสลัดโจรสลัดจะต้องมี character อะไรแบบเนี้ยตัวเล็กๆผอมๆแล้วจะแบบ
เออ
อ่าอ่าอ่า
แข็งแรง
get get
ใช
เท่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
่
ใครอ่ะ
มีป๊อปอายเล็กๆด้วยอ่ะ
เออเออเออ
จริง
อ่าบอกใช่ใช่ใช่
เออเหมือนเหมือนว่าไอ
เออ
เหมือนป๊อปอายเนาะ
ก็เหมือนว่าไอก็เหมือน
น้องเจฟป่ะ
น้องเจฟก็คือฉากไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเป็นไงบ้าง ทุกลุกเลยเนาะน่ารักเท่
ฉากที่แบบ close up มาใกล้ๆอ่ะ
จริงบนรถอ่ะที่นั่ง
เออ
อ๋อ
ใกล้
แต่ว่าแต่แต่เปิดมาก็คือฉากสับพงกต้องให้
ก็ชอบเจ็บเจ็บสุด อย่างเงี้ย ก็ว่าอันเนี้ยซีนเนี้
ๆต้องให้ต้องให้เนียน
เหมือนหลับจริง
ยเจ็บรับจริงไหมเนี่ย
มากเนียนมากเนียนมากอัน
เหมือนหลับจริง
เนียเนียนมากหรือเนียนจริงหรือทำจริง
นี้ เยอะเย้ย
แต่ว่าเจฟน่ารักนะแล้วเรา
น่ารัก
น่ารักไอ้เต้าว่า
ชอบ เราเรารู้สึกว่าเจฟ
แปดเก้าสิบตรงเนี้ยเนียเดีย
เจฟใส่หมวกทรงเนี้ยแล้วแบบเจฟเข้ากับเจฟมากแล้วก็
อืมอืม
อืม
เรารู้สึกว่าอันอันนี้คือแบบว่าจากที่ตามมารู้สึกว่าน้องมีพัฒนาการในเรื่องของการร้องที่ดีขึ้นมาก
ใช่
จริง
บวกกับการเต้นตอนคิดว่ารู้สึก
น้องเต้นด้วย
ใช
ว่าน้องต้อง
แล้วว่า
่
พยายามฝึก
พยายามมาก
ๆใช
ซ้อม
พยายามมาก
จริง
่
จริงๆอย่างหนักมาก
แล้วน้องเป็นคนตั้งใจด้วย
น้องตั้งใจ
ใช่
อืม
มันเห็นมันเห็นออกมาจากงานนะแบบ
จริง
อืม
บางทีน้องอาจจะไม่ได้ถนัดอะแต่แต่คือ
ใช่ถูก
ทุกอย่างมันต้องแบบฝึกซ้อมใดๆ
เต็มที่ใช่
จริง
เนาะ
โอ้ย
ทุกคน
ดีมากดีมากเลย
มา
มาที่มา
ครบไหมอะ
คนสุดท้ายเล็ก
ที่คนสุดท้ายก็คือเล็กของ
นี่เราพูด
อ่
เรา
เล็กอยู่เลย
า
เราบอกเลยว่าเราสะพายกับเล็กมาก
วนกลับมาที่น้องใหม่
อืม
เล็กแบบดีมากๆกับชุดชุดลายเสือชุดเสือ
ชุดแรกคือชุดชุดแซ่บมากนะ
อันนี้คือฉันเคาะฉัน F ฉัน F
ทั้งทั้งตัวเลย
ตามเลยใช่ไหมเอาลุคนี้เลย
ทั้งตัวขอลุคนี้ไว้
ทรงผมดีมาก
ลุคนี้
ได้
ทรงผมเล็กดีมากเรา
ดีมาก
เล็กเล็กหล่อมากลูก
ไม่ค่อยเคยเห็นน้องแบบ เก็บเก็บอะไรแล้วดูเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะ mullet
อืมอืมอืม
มุลเลตนิดนิด
นิดๆเนอะแบบยา
mullet
มันมัน
วๆมีหาง
hair mullet
แบบเซ็ตเซ็ตไปข้างหลังเปียกๆหน่อยอะไร
เออ นั่นแหละ
เวแล้วก็เป็นลุค
เงี้ย
ทุกคน
ต่อผมข้างหลังส่วนใหญ่ข้างหลังพวกอย่างเงี้ยมันจะต่อมัน
ดี ดีมากเลย
ต่อ
จะใช้ hair
ฉัน
เป็นช่อ
ต่อ
อ่า
ชอบ
ได้
นิดนึงนิดนึงใช่ไหม
ชอบเชิ้ตเชิ้ตเสือแล้วก็แจ็คเก็ตหนังอ่ะ
ดีมาก
นอเตอร์อันนี้สอนไหมใส่สอนไหม
หล่อมาก
ใส่สอนได้
ใส่สอนได้เนาะ
ได้ได้ได้
ใส่สอน
makeup ก็ดีมากทุก
ดี
เราชอบเราอย่างที่เราบอกทุกครั้งว่าเราเป็นคนชอบเล็กปากนูด
คน เออใช่ไหม
เรารู้สึกว่าเล็กปากนูดเราเล็กเล็กจะหล่อแล้วแบบบางทีเรารู้สึกแบบจะเท่แล้วแบบว่า
จะเท่เขาจะมีความเท่
บางทีแบบปากนูดปุ๊บหน้าเป็นแบบ bare face เงี้ยน้องน้องผิวดูแบบดุดแพรจริงๆเออแล้วน้องเท
ชอบความบูทอะบูทหนัง
บูท่กับ
น้อง
ทุก
ขึ้น
ไปแบบ
คนฉากสุดท้ายอะ
แข้งอะไรอย่างเงี้ย
ดีมาก
แพงมาก
ไปหมดนี่คือเป็นหมู่บ้านโอนทาวสักอย่างอะไรเงี้ย
ที่ ด่าหน้ากันมาเลยดีครับ
Wonderland
หรือว่าหิน
เออ
เป็นวันเดอร์แลนด์หรือเปล่า
หินอะไรหรือเปล่า
ไม่วันเดอร์แลนด์มันคือชื่ออัลบั้ม
มันจะต้องมีอะไรต่อไปหรือเปล่าวะ
อ๋อจินตนาการ
อ๋อ จินตนาการเก่ง ชอบมาก็ไม่เป็นไรเขาบอกเขาบอกนี่ไง
ก็คิดเองไปเลยสิคะ
to be continue ไงก็เดา
เออ
เอ
ไว้
เออ
ก็
ก่อน
อ
คิดไปเองกันไปเลยสิคะ
มันเป็นคอนเซ็ปต์มันเป็นคอนเซ็ปต์
แต่ว่าตอนจบอะดูดีมากทุกคนดูดีเรียงกันแบบ
แต่ชอบ curve อะ curve curve เขาเซ็ตมาแบบโหพอดีเป๊ะ
เนาะ
เออพอดีเป๊ะมาก
เออ เขายืนกันดีดีดี
แล้วเสื้อผ้าสีมันแบบ
ไปด้วยกันอยู่
ไปด้วยกัน
มันวินเทจมันแบบมันมัน
ใช่มันวินเทจ
มีความวินเทจ
เฉดมาก
กับ INTO วัน แล้วว่าเขาวินเทจมันมาหลายครั้งอยู่นะ
เนาะ
เข้ากันเนาะ
เนาะแล้วมันมีกลิ่นอยู่
เราคิดถึงอะไรแบบนี้เราคิดถึงแบบซีรีส์ werewolf ซีรีส์แบบ
ไม่ถึงเชอร์ล็อก เชอร์ล็อก
มึงเชื่อเรามาก
เออหรือซีรีส์อะไรที่เป็นแบบสืบสวนสอบสวน
เชอร์ล็อกโฮม
ใช่
ความฟิล์มแบบ
เราเพิ่งสังเกตขา
ใช่ Murder on the Express
กางเกงหลินโม
อันนี้คือถ้าถ้าถ้า
Train นะ
เกหรือ
ขา
ถ้า
ว่าไป
ม้า
ขามาเออเท่อะ
ขามาใช่ไหมเออ
ดีถ้าแคปมาแค่รูปสุดท้ายอะนึกว่าแบบ original Netflix เลยสักเรื่องหนึ่ง
ใช่ original
เออ
จริง
เหมือนกำลังจะจะมีซีรีส์
โป๊หนัง
เอ๊ะอ่ะ
จริง
แล้วก็ต้องไปไปติดตามกันต่อ
เอ๊ะ ใช
ใช่
เนาะ
จะ
่ไง
ว่า continue
เป็นยังไง
อ่
จะเป็น
เออ
ใช่
า
ใช่ไงเดี๋ยวกูไปตามหาก่อน
เพราะนี่ก็เพิ่งจะเป็นแบบซิงเกิลแรกเอ
จริง
อืม
งนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะเรารอดูอันที่เป็น continue อันถัดไปว่าจะ
จะเป็น
เป็น
สุด
ยังไง
เป็น
อะไร
ปังแค่ไหน
ยังไง
มีอะไรต่อเนื่องกันหรือเปล่า
ลุคจะเปลี่ยนมาสิผมจะเปลี่ยนหรือเปล่าหรือจะมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่า
ตอนแรกอยู่ในน้ำอะไรใดๆตอนนี้ขึ้นบกบกแล้วไงจะเป็น
อ่ามันบอกแล้ว
เออขึ้นอยู่ที่สถานีรถไฟแล้ว
ยังไง ใช
ใช่มามา
่
เออ
ถึงแล้วแต่ว่าไป
ถึงแล้
ใช่
ไหนก็
วจะไปไหนใช
จะไปไหนเดี๋ยวรอดู
ไปไหน่อ๋อกลับรถไฟเหมือนเดิมครับอย่างเงี้ย
อุ๊ย
ให้ให้ได้ทำอะไรหน่อย
อ๋อแบบลงลงสถานีผิดครับเหนือ
นั่งมาตั้งไกลเนาะ ชานชาลาที่เก้าเสามสองสี่หรือเปล่า
เอ
เอ
ไอ้
อ
อ
ช่างไงไปดีกว่าค่ะพูดไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วโอ๊ย
อุ้ย
โอ้ย
เอาทางทั้งหกค่ะอ๋อเปล่า
ไม่ ไม่หกค่ะ
ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่หกค่ะไม่หก
กูไม่ใช่มึงค่ะ
นั่นแหละครับผมก็แตกแตนพอสมควรสำหรับคลิปนี้พูดไปเรื่อยไป
ค่ะ
อย่าลืม อย่าลืมตามไปดูเต็มๆได้ที่
เปื่อย ได้ที่ Facebook นะครับ Reaction เต็มๆ
ฝากด้วย
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากด้วย
ฝากด้วย
กด
นะคร
นะคะขอบคุณค่
ด้วยนะคะ
ับ
ะ
นั่นแหละครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับผมก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
จ้ะ กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ครับ
กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะครับ
ติดตามพวกเรามาเดิมอีกสามช่องทางทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
WatchwhyChannel สำหรับวันนี้พวกเราทั้งห้าคนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย